ฝากคำรำพันผ่านแสงจันทร์ไปบ้านน้องเพ็ญ คืนนี้พระจันทร์สวยเด่น โอ้น้องเพ็ญเจ้ามองหรื
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะวันนี้จะพามาชมตู้ลำโพง TD-1 นะวันนี้
อเปล่า เหมือนโดนี เพ็ญ
จัดอีกหนึ่งโปรโมชั่นครับวันนี้ TD-1
เอาน้องเพ็ญจะเป็นเจ้า
นะครับราคาอยู่ที่
สาว หากเจ้า
2,990 บาท
มองเดือนสกา
สลักลูกปืนตัวนี้สลักลูกปืนนะครับชุดแขนโรงงาน
ว จะเห็นเงาน้ำ
นะครับหูจับเหล็กตัวนี้ครับหูจับเหล็กลูกยางกันกิ้งทั้งหมด 8 ตัว
ไม่กล้ามาเงา
นะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะมีชุดแขนโรงงานนี่มีสลักให้ครบเซตทุกอย่างนี่ครับนี่
ฝากแสงจันทร์ส่องลาน้อง
ไม่อัด 20 มิลนะครับนี่
เพ็ญ
เพจหลบฝนนะครับสเปคคอนเป็นเพจหลบฝนตัวนี้ครับสีระเบิดที่เราใช้เนี่ย
หากคืนนี้แสงจันทร์สวยเด่น บอกน้องเพ็ญ
สามารถนอนอย่างนี้ได้แล้วก็ตั้งอย่างนี้ก็ได้ครับนี่ตะแกรงปั๊ม
เจ้าจงโช คดี
โรงงานนะครับลำโพง
ผู้เคียงเจ้าบ่าว
เราใช้เป็นรุ่น
ผู
350 บาทของทางร้านนะครับ
กไว้ขาว
แล้วก็ส่วนเสียงแหลมครับเราใช้เป็นแหลมยูนิตคอม 44 Network ในตัวปากเสียงแหลมหนา
เขา ขอให้ทัน วันบายสี อยู่ดีกินดีพี่ขอ โอยชัย พี่คงเป็นได้เพียงแฟนเก่า ได้ชมเพียงเงา แต่เขาไม่คลองกายใจ เหมือนฝันแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาชมตู้ลำโพงกับโปรดีที่เด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างที่อุบลราชธานีนะกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เซียงกงวันนี้นะ โปรใหม่ล่าสุดวันนี้กับบรรยากาศของตู้ซับเบสเทอร์โบ 18 นิ้วไม้อัดตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิด 20 มิลกับโปรดีเทดวันนี้ในราคาอยู่ที่ 2,450 บาท 2450 2,450 บาทกับโปรดีเทดวันนี้ไม้อัดตราภูเขาเรามาดูตู้ลำโพงกันนี้ครับวันนี้นะฮะมาดูครับตู้ลำโพงนี้เนี่ย กับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับนี่เราใช้ไม้อัด 20 มิลตราภูเขานะครับ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะตัวนี้สีระเบิดที่เราใช้เรามาดูเนื้องานข้างในกันครับวันนี้แล้วว่าขนาดตู้เท่าไหร่มาดูข้างในกันครับวันนี้นี่นะฮะ เรามาดูโปรโมชั่นกันวันนี้ว่าจะจัดโปรที่เท่าไหร่ 2490 นะครับกับโปรดีที่เด็ดเนี่ยเราใช้ไม้อัดเนี่ย ไม้อัด 20 มิลตราภูเขานะครับไม้อัด 20 มิลตราภูเขานี่เฉพาะฝายังเด็ดขนาดนี้ฝาแล้วก็มีไม้นะครับนี่ นะครับ 20 มิลเรามาดูข้างในครับข้างใน นี่นะครับนี่ ไม้อัด 20 มิลตราภูเขาครับตัวนี้เนี่ยดูข้างในครับข้างใน ดูเนื้อไม้ครับนี่เนื้อไม้เต็มอัดเต็มเนื้อไม้นี่นะครับ เก็บเนื้อไม้อัดเต็มเลยนี้ รองไม้ทุกตัวข้างล่างนี่ก็รองครับนี่รองกันหลุดทุกตัวข้างล่างนี่ก็รองนี่ก็รองครับมีแกนรองไม้หมด ไม่ให้ไม้มันกระเพื่อมนะครับแล้วก็ใส่ซับหลังข้างหลังครับนี่ใส่ กันเสียงออกไปด้านหลังนี่ซับให้พวกเป็นอะไรแล้วก็ฐานเนี่ยตรงใต้ก็มีครับนี่ ตรงใต้ก็มีครับนี่สองตัวครับนี่ดามทุกตัวครับนี่ก็ดามนะนี่ข้างๆนี้ก็ดามข้างนี้ก็ดามนี่ก็ดามนะนี่ก็ดามตัวข้างบนนี่ดามหมดทุกตัวนี่ฝา นี่ครับ นี่นะฮะจัดโปรดีที่เด็ดวันนี้นะครับราคาที่ 2,450 บาท 2450 เรามาดูขนาดตู้นะครับขนาดตู้ครับดูครับเนื้อไม้ครับนี่ดูใกล้ๆกันนะเนื้อไม้ แม้อัตราภูเขาครับเรามาดูขนาดตู้กันครับวันนี้นี่นะ มาดูที่ความลึกของตู้ลำโพงครับนี่ลึกอยู่ 73 เซนติเมตรนะครับ นี่นะครับ กว้างก็อยู่ 60 เซนติเมตรนะตัวนี้ มาดูความสูงตัวนี้ความสูงเราไม่วัดรวมฐานตู้ตัวนี้ สูงที่ 80รวมฐานตู้เนี่ย80นะ80 เซนติเมตรครับ 80 60 73นะครับ80 60 แล้วก็ 73นะครับนี่ลึก 73 นี่ครับ กว้างก็ 60 สูงก็ 80 sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วขอบเหล็กตะแกรงเหล็กไม้อัดตราภูเขาราคาอยู่ที่ 2,450 บาทนะครับวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับนี่ดูเนื้อไม้ให้หนักมากครับนี่ดูไม้ นี่ครับไม้อัดตราภูเขา 2450 โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เซียงกงสนใจก็สอบถามได้ที่ 0856313001 วันนี้นะครับต้อนรับบรรยากาศของช่วงกลางๆวันนี้เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาท่านที่กำลังหาตู้ลำโพงอยู่ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับกับโปรดีทีเด็ดวันนี้ที่อุบลราชธานี 2450นะครับ 2,450 บาทโปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างนะครับราคาถูกแต่ต้องคุณภาพด้วยเนื้อไม้อัตราภูเขา 20 มิลขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดนะครับดูเนื้องานดูใกล้ดูเนื้องานครับนี่ฮะ นี่ขอบเหล็กครับตัวนี้ไม้อัตราภูเขา 20 มิลตะแกรงเหล็กดีนะครับนี่นะครับ นี่ชุดไม้ต่างๆก็ประมาณนี้นะครับถ้าที่สนใจก็สอบถามมาที่ 0856313001 0927566497 ที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เซียงกง sub bass เทอร์โบ 2,450 บาทที่อุบลราชธานีขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้จะพามาชมโปรโมชั่นอีกหนึ่งโปรก่อนที่จะขยับราคานะครับวันนี้ถือว่าเป็นโปรโมชั่นโปรเด็ดอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งแบบ ตู้ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้ว รุ่น BV 18 นิ้วนะฮะขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดไม้อัด AA ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ใบละ 2,390 บาท ขออนุญาตเปิดแมสนะครับ เพราะว่า เวลาพูดมัน feedback ลมมันแรงครับตัวนี้ 2,390 บาทนะครับตัวนี้ยังไม่ขยับราคา แต่ว่ากลางๆเดือนแล้วก็ปลายเดือนอาจจะมีการ ขยับราคานิดนึงนะตัวนี้ตู้ sub bass BV เอามาดู BV ครับตัวนี้BV 18 นิ้วตัวนี้ครับนี่ โอ้โหฝุ่นเยอะฝุ่นเยอะวันนี้ sub bass BV ไม้อัดแท้เปิดฝาหลังให้ดูนะครับเปิดฝาหลังให้ดูหน่อยนะครับ BV 18 นิ้วขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดไม้อัด 20 มิล ตะแกรงเหล็กตัวนี้ครับนี่สีระเบิดนะครับ นี่ครับขนาดประมาณนี้ครับตู้ sub bass 18 นิ้ว 2,390 บาทไม้อัดแท้ยังไม่ขยับราคานะครับแต่ว่ากลางๆเดือนแล้วก็ปลายเดือนลูกค้าที่สั่งจองรีบสั่งจองก่อนที่ราคาจะขยับขึ้นไปอีกนะครับตัวนี้นะฮะเพราะว่าตอนนี้วัตถุดิบหลายอย่างเริ่มราคาสูงขึ้นตั้งแต่ ตั้งแต่เหล็กแล้วก็ไม้อัดต้องขยับขึ้นชิ้นละแผ่นละ100แผ่นละ70 บาทอย่างนี้ครับหลายอย่างก็ต้องขยับขึ้นตามราคาวัตถุดิบนะครับตอนนี้แต่ว่าโปรนี้ก็ยังเป็นราคาโปรโมชั่นที่ยังถูกอยู่นะครับ แต่วันนี้นะครับเรายังขายวันนี้อัปเดต 5 พฤษภาคม 2564 ยังอยู่ที่ราคาเดิม 2,390 บาทตู้เปล่า BV 18 นิ้วแล้วรอดูขนาดเอาขนาดเท่าไหร่ มาดูขนาดครับขนาด จะอยู่ที่ขนาดเดิมนะครับ BV นะครับนี่นะฮะ ความกว้างก็นี่นะครับ58 เซนติเมตรนะครับความกว้างนะครับ ความลึกมาดูที่ความลึกครับความลึก81 เซนติเมตร นี่รวมขอบเหล็กกับตัวนี้แล้วก็ความสูงก็น่าจะ80ครับผม81ครับตัวนี้ ถ้าเป็นตัวไม้ก็คือสูตร80 80แล้วก็58นะครับตัวนี้ นะ มาดูด้านในตู้ครับเรามาดูข้างในตู้ครับนี่ เราขยับก่อน พอเราถ่ายทำนี่ไม่มีรูปแบบอะไรทั้งสิ้นครับถ่ายแบบดิบๆเลยครับตัวนี้เป็นการถ่ายไม่มีการตัดต่อครับไม้อัด AA ครับตัวนี้คุณภาพ AA ถือว่าไม้อัดคุณภาพมากครับตัวนี้ครับไม้อัด20 มิลดูเนื้อไม้ครับดูใกล้เนื้อไม้เนี่ย ไม่มีแม้กระทั่งรอยครับนี่ริ้วรอยไม่มีตัวนี้ครับนี่ไม้อัดดูริ้วรอยไม่มี เนื้อแน่นครับเนื้อแน่นเนื้อแน่นเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย นี่ครับตัวนี้ก็ดามไม้ครับนี่ก็ดามไม้นี่ก็ดามไม้ข้างบนนี้ก็ดามไม้กันไม้กระเพื่อมเนี่ย นี่ครับเสริมฝานี่ก็ดามไม้ไว้ดามไม้ไว้ทุกตัวครับตัวนี้ นี่นะครับข้างในครับข้างในตู้นี่ครับนี่ใส่ดอกด้านหลังตัวนี้ แล้วก็ตู้นะไม้อัด20 มิลตัวนี้อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ครับนี่ก็มีไม้ใส่ครับ ดามกันไม้หลุดอีกตัวนี้นี่ครับกันไม้กระเพื่อม นะ ตู้นี้ราคาอยู่ที่ราคาเดิมนะครับ 2,390 บาทเดี๋ยวคลิปเสียงเราจะพาไปชมอีกหนึ่งรอบนะตัวนี้ก็จัดโปรโมชั่นอย่างนี้18 นิ้ว BV จะอยู่ที่ราคาเดิมนะครับ BV ก็ 2,390 บาทนะครับ18 นิ้วนี่วางตั้งเทิร์นกันได้ตัวนี้ครับ มีตีนข้างใต้ครับนี่ตีนตู้สลับล็อกไม่ให้ตู้ขยับตัวนี้ นี่นะครับไม่ให้ตู้ขยับ